ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เงื่อนไขเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอื้อทุนใหญ่สายป่านยาวก็ต้องบอกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับที่สำคัญนะครับหนึ่งก็คือว่าประชาชนที่ใช้เนี่ยเอาไปใช้กับร้านค้านะครับและที่สำคัญว่าเงื่อนไขของร้านค้าตัวนี้นะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้หลายๆคนยังไม่ได้พูดและนะครับยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของเงื่อนไขร้านค้าคำถามคือทั้งเงื่อนไขตามที่รัฐบาลประกาศออกมานะครับข้อมูลของรัฐบาลบอกได้เลยครับว่าผมว่าไม่มีร้านค้าไหนกล้ารับอย่างแน่นอนเช่นวันนี้ผมเป็นประชาชนผมเป็นประชาชนนะครับผมได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วผมไปใช้กับร้านค้าร้านหนึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูปิ้งร้านอะไรก็แล้วแต่ร้านค้านี้นะครับร้านค้านี้จะไม่สามารถขึ้นเป็นเงินสดได้ร้านค้านี้ต้องเอาไปใช้ต่อเท่านั้นคำถามคือลองดูวิถีของร้านค้าชาวบ้านหรือร้านค้าชุมชนร้านค้าทั่วไปตลาดนัดวิถีเขาก็คืออะไรครับหนึ่งสมมุติว่ายกยกตัวอย่างเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับไปซื้อวัตถุดิบมาประกอบแล้วเอามาขายกำไรที่ได้ก็จะเก็บไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่ตอนสิ้นเดือนส่วนทุนนะครับก็เอาไปซื้อของเอามาขายต่อนี่คือวิถีของชาวบ้านแล้วพอตอนสิ้นเดือนก็จะเอากำไรทั้งหมดนะครับเอากำไรทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทำอะไรครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าค่าค่าผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับค่าลูกไปโรงเรียนค่าเทอมอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดวันนี้ร้านค้านี้รับดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนครับเอาเงินสดไปซื้อมาเสร็จแล้วก็เอามาขายขายเสร็จได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตไปเอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับไปซื้อไปซื้อก็คือเอาทุนของดิจิตอลวอลเล็ตเอาไปซื้อแต่กำไรที่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตเบิกเป็นเงินสดไม่ได้เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรไม่ได้เลย แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายตอนสิ้นเดือนนี่คือคำถามและร้านค้านั้นถ้าไม่เข้าระบบภาษี แน่นอนครับเบิกเป็นเงินไม่ได้คำถามคือร้านค้าเหล่านี้อยู่ในระบบภาษีทั้งหมดหรือเปล่าครับนี่แหละครับคือปัญหาที่หลายๆคนผมบอกว่าจะไม่มีร้านค้าเข้าร่วมอย่าคิดว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วเขาจะเข้าร่วมหมดเพราะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเขาไม่ติดเงื่อนไขตรงนี้วันนี้มีคนมาใช้คนละครึ่งกับเขาพรุ่งนี้เช้าเขาได้เงินเข้าบัญชีเขาทันทีแต่อันนี้ถ้าเป็นดิจิตอลวอลเล็ตร้านค้าไม่สามารถขึ้นเป็นเงินสดได้ไม่สามารถเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ได้นี่คือความแตกต่างคิดให้ดีอย่าคิดว่าร้านค้าจะเข้าร่วมทั้งหมดครับ สิริกัญญาอภิปรายต่อไปว่านอกจากความสุ่มเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายแล้วโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็ยังมีปัญหาในเรื่องของความไม่พร้อมอีกสิบห้าวันหรือนะครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดจะมีการเริ่มลงทะเบียนแล้วแต่วันนี้ยังหาเจ้าภาพไม่ได้เลยรัฐบาลยังคงเสนอเป็นภาพรวมไว้ในปีงบกลางซึ่งมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบวินัยการเงินการคลังระบุว่า ตั้งไว้เฉพาะเมื่อไม่สามารถจัดสรรให้กับหน่วยงานงบประมาณหรือไม่ควรจัดสรรให้กับหน่วยรับงบประมาณเท่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องของเจ้าภาพเท่านั้นระบบลงทะเบียนก็เพิ่งจะได้ ผู้ชนะการประมูลมาสองรายเมื่อวันที่สิบและวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดในส่วนของระบบการชำระเงินก็ยังไม่ได้ประกาศจัดซื้อจัดจ้างมีการระบุนะครับแค่ว่าเป็นงานจ้างพัฒนาแพลตฟอร์มและชำระเงิน ซึ่งเมื่อตนเข้าไปดูตรวจสอบล่าสุดก็ยังขึ้นแผนเหมือนเดิมว่าคาดว่าจะจัดซื้อจัดจ้างภายในเดือนกรกฎาคมแต่อีกสิบห้าวันจะลงทะเบียนแล้วระบบชำระเงินจะทันได้อย่างไรไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของงบประมาณที่ในใช้จ่ายแปลกๆระบบลงทะเบียนที่เป็นการต่อยอดจากแอปพลิเคชันของภาครัฐที่มีอยู่แล้วมีการใช้งบประมาณ เก้าสิบแปดจุดห้า ล้านบาทระบบจ่ายเงินที่ใช้เป็น Open นะครับ Roof System นะครับให้ธนาคารพาณิชย์ที่มี Insert นะครับรับชำระเงินดิจิตอลวอลเล็ตได้ใช้แค่ เก้าสิบห้า ล้านบาทซึ่ง ดี จี เอ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิตอลชี้แจงว่าเป็นแค่งบประมาณในการพัฒนาระบบแต่ไม่ได้รับประกันว่าจะเป็นเจ้าของระบบซึ่งอาจจะตีความได้ว่าผู้ที่เข้ามาช่วยพัฒนาระบบก็จะได้เป็นเจ้าของระบบในที่สุดนอกจากนี้เงื่อนไขต่างๆยังมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในส่วนของสินค้าที่จะเข้าร่วมได้แต่ที่น่ากังวลที่สุดนะครับคือส่วนของร้านค้าอีกสิบห้าวันต้องลงทะเบียนร้านค้าและยัง แล้วนะครับแต่ยังไม่มีมาตรการในการแรงจูงใจให้กับร้านค้ารายย่อยเข้าร่วมโครงการได้ระบบที่ถูกออกแบบมาเอื้อให้ร้านค้าที่มีสายป่านยาวแต่รายย่อยนะครับที่ใช้เงินสดเป็นหลักจะอยู่ไม่ได้ส่วนเงินดิจิตอลวอลเล็ตแม้จะใช้ซื้อวัตถุดิบได้ก็จริงแต่ก็ไม่ได้ทุกร้านหรือไม่ได้มีแค่นะครับ ต้นทุนค่าวัตถุดิบอย่างเดียวยังมีค่าแรงค่าเช่าค่าน้ำมันและอื่นๆเมื่อธุรกิจเงินสดนะครับเงินหมุนเวียน เข้าร่วมไม่ได้แล้วจะให้มาลงทะเบียนได้อย่างไรหรือคนที่พร้อมจะลงทะเบียนแต่ยังไม่อยู่ในฐานระบบภาษี มีการแจ้งหรือยังว่าต้องเข้าฐานภาษีเมื่อไหร่ย้อนหลังได้หรือไม่หรือถ้ามีเงินสดไม่พอจริงๆจะมีสินเชื่อให้เขาเพื่อจูงใจให้เขาร่วมโครงการหรือไม่รัฐบาลไม่มีอะไรบอกเลยนะครับที่ออกแบบมาเอื้อให้กับทุนผูกขาดรายใหญ่ที่มีเงินสดและมีสายป่านยาวมากพอนั้นก็แย่มากพออยู่แล้วแต่รัฐบาลยังไม่ทำอะไรเลยที่จะลดนะครับอุปสรรคนะครับให้รายย่อยเข้ามาได้นี่คือการกีดกันรายย่อยรายไกลๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ออกมานะครับว่าเป็นแบบไหนก็อย่างที่ผมบอกตั้งคำถามเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ